โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE KRIT STORY อีกเช่นเคยนะผมไปต่อกันเลยแบบไวๆเลยนะผม7 โมงเช้าแบบพอดิบพอดีชั้น6เอ้ย96ใช่ไหมไม่น่าจะมีอะไรเป็นปัญหาปะคนน่าจะไม่ค่อยติดคือมันไม่ได้มีตัวอะไรที่เป็นปัญหากับเราอะเนาะ auto เลยแล้วกัน ตัวปัญหาจริงๆคือนิโคลัสนะครับผม ก็ auto เลยแล้วกัน ก็คือ เอาไอ้ตัวนิโคลัสก่อนนี่แหละ <laughs> บอกเลยศัตรูไม่ได้เล่น เธอมันไม่ได้เล่นแน่นอน อุ้ย ลุงแม่งแรงจัด คือจริงๆเมื่อกี้ตีนิโคลัสเสร็จแล้วก็ขยับมาลุงก็ได้นะไม่ลุงแบบเป็นปัญหาเหมือนกันแรงมากนะครับผมเมื่อกี้เห็นมันจิ้มไหม ขนาดเลือดกิลเลียนผมโคตรเยอะนะมันจิ้มเสร็จแล้วมันแทงสวนไงไปแทงเขาเรียกว่าพุ่งหอกต่อก็เลยตายโอเคชั้นต่อไปคือชั้นที่ทุกคนมีปัญหากันนะผม97นะอันนี้ชั้นนี้ผมจะไปแบบช้านิดนึงนะครับผมหลักๆเลยก็คือว่าตัวบอส มันไอ skill ที่เหลือผมไม่พูดแล้วกันนะเดี๋ยวจะใช้เวลานานหลักๆเลยคือ skill passive มันนะผมเนี่ยเห็นปะมันจะมีเมื่อเริ่มต่อสู้มันจะมีพวกคุ้มกันสถานะผิดปกติแล้วก็ทำ damage ใส่มันไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ยคุ้มกันความเสียหายแล้วก็คุ้มกัน debuff ด้วยนะแล้วก็คุ้มกันความเสียหายต่อเนื่องคือทำอะไรมันไม่ได้เลยเว้ยตอนแรกอะนะครับผมอันนี้ skill passive อึดถึกทนนะครับผมส่วน skill ต่อไปเมื่อถูกโจมตีในขณะที่มีเอฟเฟกต์ debuff จะยกเลิก debuff ทั้งหมดแล้วก็ได้รับเพิ่ม critical 1ขั้นนะครับผม2 turn แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical 2 turn นะอันนี้ก็คือทำให้มันแรงมากๆเลยนะแต่ว่าตัวมันไม่ได้มีเรื่องต้านเกจเนาะต้านลดเกจเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดเกจได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัวบอสตัวนี้คือเราลดเกจโจมตีมันได้นะฮะอันที่3นะครับผมความเด็ดเดี่ยวที่เหนือชั้นหากเป้าหมายมีลดพลังป้องกันก็คือจะลดเกจ 50% แล้วก็หากเป้าหมายที่ไม่มีลดพลังป้องกันก็มีโอกาส 30% ที่จะลดป้องกันนาน1 turn นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับผมสาระสำคัญเลยอยู่ที่ตัวลูกน้องมันนะครับผมลูกน้องมันตัวหนึ่งก็คือผีกูลกระหายเลือดตัวนี้นะมันบอกว่าเอา passive เลยแล้วกันนะผมเริ่มมามันจะมีภูมิคุ้มกันความเสียหายแล้วก็คุ้มกัน debuff อันนี้จะเป็นมอนที่อยู่ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายปะไอ้ตัวนี้น่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมคือมันจะไม่โดน damage อะไรเลยนอกจากความเสียหายต่อเนื่องเท่านั้นเนี่ย debuff ก็ไม่แปะไม่ได้แล้วก็แต่ว่า CC ทำได้อยู่นะสามารถทำ CC ได้นะผมแล้วก็ทำ damage ใส่มันไม่ได้โดยตรงต้องใช้พวกความเสียหายต่อเนื่องเท่านั้นส่วนอีกอันนึงนะครับผม อันนี้คืออันเดียวกันปะอันนี้มันบอกว่าเมื่อตายนะผมเมื่อตายมันจะยกเลิกพวก buff อันเนี้ยคุ้มกันความเสียหายแล้วก็คุ้มกัน debuff อะของศัตรูทั้งหมดรวมถึงบอสด้วยนะครับผมเพราะว่าบอสอะที่มันมีไอ้นี่อยู่อะเขาเรียกว่า มันมี buff พวกนี้อยู่อ่ะมันเป็นเพราะว่าลูกน้องถ้าเกิดว่าลูกน้องมันตายสักตัวหนึ่งอ่ะไอ้ buff ที่มันมีอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตัวซ้ายตายใช่ไหมไอ้ buff พวกคุ้มกันความเสียหายแล้วก็ debuff อ่ะก็จะหายไปแล้ว skill ถัดไปนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรนะผมเมื่อพันธมิตรตายก็จะมอบหลงลืมให้แก่ศัตรูให้แก่ตัวเองนะผมให้แก่ตัวเองถ้าเกิดว่าพันธมิตรตายก็คือปิด passive ใช่ไหมปิด passive เมื่อพันธมิตรตาย แล้วก็ตัวที่2นี่คือตัวด้านขวานะผีกูลสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นมีภูมิคุ้มกันสถานะผิดปกติพวก CC ต่างๆนะผมแล้วก็คุ้มกันความเสียหายต่อเนื่องเนาะก็คือพวกไอ้ไฟไหม้หรือว่าเลือดไหลทำอะไรมันไม่ได้แต่ว่าเราสามารถจ่าย damage ปกติใส่ตัวฟ้าได้นะผมตัวฝั่งขวานะฮะอย่างอื่นก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าตัวมันตายปุ๊บมันจะยกเลิกภูมิคุ้มกันความเสียหายต่อเนื่องแล้วก็ภูมิคุ้มกันสถานะผิดปกติให้กับพันธมิตรทั้งหมดหมายถึงว่าตัวเพื่อนมันอะทั้งตัวบอสนะผมแต่พีกูลมันไม่มีอยู่แล้วเนาะตั้งแต่แรกไอ้กูลแดงไม่มีแต่ว่าตัวบอสก็จะถูกยกเลิกพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราควรที่จะฆ่าตัวผีกูลน้ำเงินก่อนนะคือตัวฝั่งขวาก่อนถ้าเกิดว่าตัวฝั่งขวาตายปุ๊บบอสมันก็จะไอ้คุ้มกันความเสียหายต่อเนื่องมันจะหายไปพอมันหายไปเท่านั้นแหละก็คือเราสามารถจ่ายความเสียหายต่อเนื่องได้ไอ้พวกเผาไหม้พวกน้ำแข็งค้างหรือว่าแบบไอ้พวกไอ้ที่มันเป็น เลือดไหลอะไรเงี้ยนะครับผมส่วนตัวที่แนะนำก็เน้นตัวตัดเกรดไปนะผมแล้วก็เมอร์ลินไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะแล้วก็ใส่เป็นแลนสล็อตซึ่งผมแนะนำให้เป็นเอาแลนสล็อตเป็นหัวกัปตันหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีแลนสล็อตจะใช้เป็นตัวอย่างแองกิชก็ได้นะผมแองกิชก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นตัวอย่างเช่น น้องโรเซียก็ได้นะครับผมแอนแลนสล็อตนะ3ตัวนี้แหละ3ตัวนี้แค่นั้นเลยนะครับผมเพราะว่ามันใช้เขาเรียกว่าอะไรนะความเสียหายต่อเนื่องเนาะ3ตัวนี้ต้องใช้แน่ๆแล้วก็อีกตัวนึงคือเป็นตัว damage ตัวอะไรก็ได้นะผมจะเป็น เคก็ได้เป็นอาร์เธอร์เป็นตัวทิสตันบันอะไรก็ได้ที่เป็นตัว damage ของเราอะเพื่อที่จะเอาไว้ฆ่าตัวด้านขวานะครับผมตัวต่อไปก็จะเป็นมอร์แกนนะพลาดไม่ได้เลยไว้ตัดเกตนะตัวที่2ก็คือตัว heal แล้วก็มีตัดเกตเป็นกิลเลียนแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะผมจะเล่นเป็นตัวอันนี้ก็ได้นะจะเล่นเป็นในเมอร์ลินก็ได้นะครับผมเพราะว่าเมอร์ลินจริงๆก็แอบมี heal จาก skill 3ใช่ไหมแล้วก็ skill C1 อะไรเงี้ย heal อ่อนๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆจะใช้ตัว heal จริงๆไปอีกสักตัวหนึ่งก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมตอนนี้ผมขอใช้เป็นกิลเลียนแล้วก็แลนสล็อตก็ขอเช็คของนิดนึงนะประมาณนี้นะครับผมก็มี speed มีแม่นเอฟเฟกนะจำเป็นมากเลยนะครับผมไม่งั้นแปะสถานะไม่ติดเนาะไปลุยกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอเค เริ่มมาก็ตัดเกต แล้วก็ฆ่าตัวฝั่งขวาก่อนนะครับผม ฆ่าตัวฝั่งขวาก่อน ตัดเกรดเหมือนเดิม เนี่ยดูบอสคือบอสมันมีพวกคุ้มกันทุกอย่างเราไม่สามารถจ่าย damage ใส่บอสได้เลยเห็นปะไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะบอสคืออมตะจัดแล้วก็ฆ่าตัวขวาก่อนถ้าตัวขวาตายเสร็จแล้วก็ สบายละ นี่ก็ปล่อยมันทำ damage ไปไม่มีอะไร ตัดเกรดบอสซะหน่อย ให้เข้า turn ทีนี้เห็นปะพอตัวขวาตายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอย่างที่บอกเมื่อกี้บอสก็คือ buff หายไป2อันความเสียหายป้องกันความเสียหายต่อเนื่องกับ debuff ถูกไหมหายไปไม่ใช่กับความเสียหายดีเขาเรียกว่า debuff เนาะ debuff หายไปแต่แล้วจากนี้เราก็จะใช้ตอนนี้หน้าที่ของลุงหมดแล้วนะครับผมหลังจากนี้จะเป็นหน้าที่ของตัวอย่าง แลสลอตละที่จะจ่าย skill 3นะฮะ ลุงก็ไม่ต้องจ่ายแล้วนะผมเปลืองพลังงานเนาะเพราะว่าแลนสล็อตจะได้จ่าย skill 3ตลอด นะฮะ แล้วก็ตัดเกรดเรื่อยๆนี่ก็ตัดเกรด ส่วนลุงก็จ่ายแค่ skill 1นี่แหละเปลืองพลังงานแล้วก็สแปมไฟเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่า turn เรามันต้องใช้ turn เยอะนิดนึงนะครับผมไม่งั้นนี้ มันเขาเรียกว่ามันต้องเก็บมันต้องใช้เวลาในการเก็บ stack เผาไหม้เผาเมยอะไรเงี้ยก่อนมันจะตายก็ใช้เวลาคือถ้าใครมีแลนสล็อตผมก็แนะนำให้เชียร์ให้เล่นแลนสล็อตเพราะว่าอะไรเพราะแลนสล็อตมันจะมี ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันเป็น skill หมู่ไงเนี่ยแปะสถานะมันจะได้โดนทั้ง2ตัวเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าใครเล่น Anguish มันเป็นเป้าหมายเดียวอ่ะอาจจะต้องปั้นให้มันเขาเรียกว่าแน่นนิดนึงแล้วก็ความเสียหายต่อเนื่องให้โอกาสแบบเขาเรียกว่า up skill ให้มันเยอะๆหน่อยไม่งั้นมันจะแบบ เขาเรียกว่า ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยติดแล้วมันจะเสียเวลาแล้วมันจะเสีย turn เนาะเพราะว่าถ้าจะเล่นความเสียหายต่อเนื่องมาเล่นกับ turn ไง คือถ้าเกิดว่าเราแปะไม่ติดเลยหรือว่ามันช้าเกินไปอะไรเงี้ยมันจะแย่เอานะครับผมมันจะแย่เอา แล้วก็ turn มันรู้สึกว่าผมจำไม่ได้ว่าที่100เท่าไหร่นะ100นิดๆปะ120มั้งผมจำไม่ได้ถ้าเกิดว่าหมด turn ก็คือแพ้เลยนะเพราะฉะนั้นมันเล่นกับ turn ไง อย่างที่บอก แอนสล็อตก็จ่าย skill 3อย่างเดียว ส่วนลุงก็ทำ damage ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ดู stack บอสดิโดนเผาไหม้แบบยับยับเห็นไหมแล้วเลือดมันก็หายไปเยอะเพราะว่าเรา ยิ่ง stack เยอะก็เลือดหายเยอะไม่หายยิ่ง stack เยอะเลือดก็ยิ่งลดเยอะ ตอนนี้ turn ที่เท่าไหร่ละ60แล้วนะครับ ตัดเกตไม่ให้มันเข้า turn เราจะได้แปะต่อเรื่อยๆรัวๆ เริ่มโมโหบอสเริ่มโมโห คือมันต้องฆ่าทั้งตัวบอสแล้วก็ตัวลูกน้องด้วยนะแบบต้องเคลียร์ทั้งหมดนะครับผมคือ เหลือไม่ได้อะ น่าจะอีกสักรอบเข้า turn บอสอีกสักรอบก็น่าจะตายแล้วมั้ง แต่มันจะไม่ได้เข้า turn อะดิ โดนรัวๆแบบนี้ เรียบร้อยบอสตายเข้า turn บอสนะบอสก็เลยตาย โอเคเดี๋ยวผมปล่อย turn ไหลละ โอ้ยังไม่ไหลเหรอ โอเคตายซะคือถ้าเกิดว่าไม่หยุดไม่งั้นจะไม่เข้า turn มันสักทีเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเทคนิคการตีนะครับผมอย่าลืมนะตีตัวขวาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็หมดหน้าที่ลุงหรือว่าหมดหน้าที่ตัว damage ของเราละไม่ว่าตัว damage เราจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะตัวเคตัวอะไรก็แล้วแต่หมดหน้าที่ปุ๊บหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของตัวความเสียหายต่อเนื่องในการจ่าย damage ต่อนะฮะประมาณนี้โอเคผมไปต่อเลยนะครับผมไวๆขอเปลี่ยนกลับเป็นทีมเดิมนะครับผมทีมเดิมของเรา ไม่น่ามีปัญหาหรือปะพันนี้นะผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะชั้นนี้ ก็ปกติอะ มีอะไรมั้งผมออโต้เลย <laughs> ต่อไปชั้น 99 นะครับผมชั้น 99 นี่อาจจะมีปัญหานิดนึงก็คือว่าบอสมัน ไม่ใช่บอสดิคือทุกตัวเลยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแปะสถานะ CC ไม่ได้ปะถ้าผมจำไม่ผิดหรือว่าได้วะขอดูนิดนึง โอเคเห็นปะคือตัวอย่างบอลวีนหรือว่าลูกน้องมันอ่ะคือมันไม่โดนสถานะผิดปกติตัวเดียวใช่ไหมนอกนั้นน่าจะโดนอยู่ปะ99อ่ะแต่ปัญหาหลักก็เลยก็คือตัวบอสนะครับผมคือฆ่าบอสก่อนเอาโฟกัสบอสก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นทีมนี้ดูก่อนนะถ้าเกิดไม่ไหวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นคาถาน้ำแข็งนะครับผมเพราะว่าอย่างคาถาไฟมือลีนมันก็จะแพ้ทางของบอสนิดนึงไม่งั้นมันจะโดนบอสตบตายไวมากนะครับผม แม่งไปต่อแตกใส่ใครวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไร ก็พยายามตัดเกจกดเกจมันไว้นะผมแล้วก็ฆ่าบอสก่อนดีที่สุด นะฮะ ไป ดูมันแทง ดูลุงมันแทง เข้มจัด หลังจากนั้นก็ ฆ่าลุงมันซะ บอสตัวดีเลยนะครับผม บอสตัวดีเลย อ่ะเหลือบอลวีนไว้เงาเงา ตายซะ บอลวีน โอเคชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมเหมือนไต่ ทั่วไปชั้นทั่วๆไปปัญหาต่อไปนะผมชั้น100นะครับผมชั้น100 skill ผมขอไปไวๆเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าผมอย่างที่บอกนะผมแข่งกับเวลานิดนึงนะครับผมบอสมันจะมี skill ที่แบบว่า น่าปวดหัวจริงๆนะน่าปวดหัวผมบอกไปเลยคือตัวลูกน้องมันอ่ะมันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนาะผมไม่แน่ใจว่าตัวฝั่งซ้ายหรือฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเป็นตัวไหนนะแต่ว่าตัวที่น่ารำคาญก็คือตัวฝั่งซ้ายของบอสอะซ้ายมือของบอสอะตัวนั้นน่ารำคาญมากน่าจะเป็นตัวนี้มั้งฮาปี้ตัวเขียวนี่นะฮาปี้แยกเขี้ยวนี่น่าจะเป็นฝั่งขวานะครับผมแต่ตัวปัญหาเลยคือฝั่งซ้ายเพราะอะไรคือเป็นปัญหาไอ้ skill ช็อตเนี่ยแม่งโคตรน่ารำคาญแล้วก็อย่างมันจะมี polymorph ก็คือมันจะทำให้เรากลายเป็นติด CC ชนิดหนึ่งอะนะครับผมคือเราไม่ควรโดนติด CC เลยไม่งั้นถ้าเกิดว่าตัวสำคัญของเราโดนตัด CC ไปอย่างเช่นตัวตัดเกจหรือว่าตัวไม่ใช่ตัวตัดเกจตัว heal หรือว่าตัว damage อะไรเงี้ยนะมันจะทำให้เราเสีย turn ฟรีนะครับผมแล้วก็บอสตัวนี้รู้สึกว่าจะตัดเกจได้หรือเปล่านะตัดเกจไม่ได้นะครับผมตัดเกจไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่ตัวตัดเกจก็ได้นะสังเกตดูคนหลังๆตอนตีชั้นร้อยบางคนก็ไม่ใส่พวกตัวตัดเกจแต่ว่าที่ผมใส่มอร์แกนยังไงก็ต้องใส่เพราะว่ามอร์แกนเอามาใช้ในเรื่องของการลดพลังป้องกันบอสนะเราจะได้ตีเข้าทั้งหมดเลยนะผมทั้งตัวบอสทั้งตัวลูกน้องอ่ะเราต้องลดพลังป้องกันมันซะแล้วก็กิลเลียนผมเอามาใช้ก็ไม่ได้เอามาตัดเกจนั่นแหละคือเอามาฮิวแล้วก็เอามายกเลิกสถานะผิดปกติต่างๆหลักๆเลยคือเอามาฮิวนะครับผมก็เลยใช้ทีมเดิมนั่นแหละ <laughs> นะครับผมลองดู ก็ไปดูใน เกมเลยแล้วกันนะผม จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ทีนี้ขอดูรายละเอียดนิดนึงนะครับผมตัวบอสนะ skill ที่1นะครับผม skill ที่1 skill active ก็คือมันจะโจมตีศัตรูทั้งหมดสร้างความเสียหาย 80% ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี ถ้าร่อนลงนะผมมีโอกาส 100% เลยที่จะลดความเร็วโจมตีให้แก่ศัตรูนาน2 turn แล้วก็ตัดเกจด้วยเนาะมันบอกว่าเมื่อมีท่าเวทนะผมจะมีโอกาส 100% เลยที่จะลดต้านทานเอฟเฟกต์ขั้น2ให้แก่ศัตรูทั้งหมดพร้อมกับมอบสายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาดคือ debuff ไม่ใช่ดิเป็นความเสียหายต่อเนื่องชนิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยมันก็น่ารำคาญนิดนึงนะครับผม skill แล้วก็ skill ต่อไป skill นี้โจมตีศัตรู ทั้งหมดนะสร้างความเสียหาย 130% ของพลังโจมตีเนาะมันบอกว่าเมื่อมีต้านทานสังเวย3อันหรือว่าน้อยกว่าจะโจมตีศัตรูทั้งหมดดู damage แม่งเท่าไหร่เนี่ย 900,000 มันเขียนแบบเวอร์ไปป่าวะมีโอกาส 100% เลยนะที่จะมอบพิธีบูชาไฟแก่ศัตรูแล้วก็ยกเลิกต้านทานสังเวยทั้งหมดของศัตรูทุกตัวออกนะครับผมสาระสำคัญเลยเราอย่าจ่าย skill หมู่ใส่ศัตรูในช่วง wave แรกคือต้องให้บอสมันจ่าย skill ไปก่อนใน wave แรกก็ให้บอสมันจ่าย skill ช่วง wave แรกไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปจ่าย skill เขาเรียกว่า skill หมู่ใช่ไหมเราจะโดนพวกลูกน้องมันสแปมสถานะอะไรบางอย่างใส่เราอะแล้วเราก็จะถูกออกจากเราก็จะถูกแบบเนี่ยออกจากเขตการต่อสู้อะคือมันจะไล่เราออกจากการต่อสู้เลยนะคือมันหายไปอะเพื่อนเราก็จะหายไปอะนะครับผมวิธีการตีก็คือเราตีตัวซ้ายก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ฆ่าลูกน้องฝั่งขวาต่อแล้วก็ค่อยฆ่าบอส skill ต่อไปก็ไม่มีอะไรนะผมตีเป็นหมู่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมจะได้เห็นภาพง่ายๆอ่ะเริ่มมาผม มันจ่าย skill หมู่ไม่ได้นะอย่างที่บอกคือแต่ว่าฆ่าตัวฝั่งซ้ายก่อน ครับผม ปล่อยบอสมันชาร์จไปนะ โอ้ได้ละหนึ่งตัว ต่อไปก็เป็นตัวฝั่งนี้ ตัดเกตมันไป โอ้โชคดีจัดตีติดสตัน โอเคฆ่าลูกน้องเสร็จแล้วหลังจากนี้ก็สบายแล้วไม่มีลูกน้องมากวนใจตัวเราก็ตัดเกรดมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นเราก็ทำได้เพียง บูทเพื่อนเราไปซะ คือจะมาชั้นนี้ได้ก็ขอให้มีของแน่นนิดนึงนะครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ต้องรับ damage บอสนะเพราะว่าเราตัดเกรดบอสไม่ได้ยังไงบอสมันก็จะต้องจ่าย skill อยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้เนาะก็จบกันไปนะสำหรับ ชั้น100 ดันเจี้ยนต้องห้ามนะครับผมถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะผมก็ถ้ารู้อะไรผมก็จะพยายามตอบหรือว่าถ้าเกิดว่าพิมพ์ทิ้งไว้เผื่อจะมีเพื่อนๆในแชทที่เขาแบบลองมีไอเดียแปลกๆหรือว่ามีวิธีการเล่นที่ง่ายกว่านี้อาจจะเข้ามาพิมพ์แนะนำก็เป็นได้นะผมลองพิมพ์มาดูนะผมว่าติดอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยคืออาจจะมีเพื่อนๆเข้ามาช่วยตอบได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง THE KRIT STORY ด้วยไปพบกันใหม่ใน EP ถัดไปแล้วกันนะครับผมเป็นไงบ้างโอเคจบได้ top เขาเรียกว่าอะไร 0% เนาะก็คือได้รางวัลของระหว่าง 0% ถึง 1% ก็คือได้อันนี้ละก็คือตามเป้าหมายนะส่วนในพวก top 100เนี่ยคือยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าพวกนี้มันจะต้องเติมตั๋วมันต้องซื้อตั๋วเพิ่มซึ่งผมไม่ซื้อเนาะเราไม่ซื้อละเรารอแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับผมจบอ่ะให้ดูของแถมสังเกตดูเห็นปะคนที่ผ่านอ่ะหน้าตาทีมเป็นไงบ้างเหมือนเดิมหมดเลยปะ <laughs> คล้ายๆกันหมดเลยเนาะบางคนก็ไม่ใส่ตัว heal บางคนก็ไม่ใส่ตัว heal บางคนก็ใส่ตัว heal ก็ดีเพราะว่าบางทีเรารับ damage ใช่ไหมมันก็ต้องมีการ heal ฟื้นขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ากิเลียนมันไม่ได้เด่นแค่เรื่องตัดเกรดไงมันเด่น heal แล้วก็มันเด่นเรื่องของการเร่งเกรดให้เพื่อนได้ด้วยนะจาก passive อันที่3ของมันอย่างที่บอกหน้าที่มันโหดมากนะผมต่อให้ตัดเกรดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไงก็เร่งเกรดให้เพื่อนแทนนะครับผมเนาะแล้วก็ skill ขอแถมอีกนิดนึงนะครับผมตัวบอสอ่ะมันจะมีการชาร์จ skill ท่าไหนว่าผมไม่แน่ใจท่าไหนสักท่าหนึ่งอะที่มันจะชาร์จอ่ะถ้าเกิดว่าชาร์จอ่ะถ้าเกิดว่ามันชาร์จอยู่นะไม่ใช่ว่าต้นเกมนะต้นเกมปล่อยมันชาร์จไปแต่ถ้าเกิดว่ามันชาร์จตอนช่วง turn ท้ายๆอ่ะให้เราพยายามจ่าย skill พวก CC อ่ะก็จะช่วยหยุดมันนะผมหยุดการชาร์จของมันได้คือตัวมันมีภูมิคุ้มกันต้านทาน debuff ก็จริงแต่ว่าเราสามารถหยุดมันได้นะไม่ว่าจะเป็นการแช่ของตัวเมอร์ลินใช้เมอร์ลินในการแช่แข็งก็ได้เพราะว่าแต่มันไม่แช่นะแต่แค่มันแค่สกัดเขาเรียกว่าไงสกัดท่าของบอสออกหรือไม่จะใช้ตัวมอร์แกนในการจ่าย skill หนึ่งเพื่อสกัดท่ามันออกก็ได้เพราะว่ามอร์แกนก็จะมี skill หลับใช่ไหมก็ถือว่าเป็น CC ชิ้นนี้หนึ่งก็สามารถยกเลิกชาร์จของบอสได้เหมือนกันนะครับผมลองดูนะอันนี้คือเทคนิคคร่าวๆแล้วกัน